อาจารย์ของผม ท่านให้เงินเดือนพ่อและแม่เดือนละ1,000 บาทเป็นประจำทุกเดือน ผมสงสัยว่าทำไมต้องให้เงินพ่อแม่เดือนละ1,000 บาท ในเมื่อแม่ก็อยู่บ้านหลังเดียวกับอาจารย์อยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายสำหรับแม่ อาจารย์ก็จัดการทั้งหมดอยู่แล้ว วันหนึ่งสบโอกาส ผมเห็นอาจารย์กำลังนั่งเขียนอะไรอยู่ ก็เลยถามอาจารย์ว่า อาจารย์กำลังทำอะไรครับ อาจารย์ตอบว่า ผมกำลังทำบัญชีเพื่อตัดรายจ่ายอยู่ ผมต้องจ่ายค่าแม่ครัว ค่าคนขับรถ คนสวน ค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็ให้แม่อีกเดือนละ1,000 บาท ตอนนี้รายได้กับรายจ่ายมันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน ต้องตัดรายจ่ายลงบ้าง ผมก็เลยบอกว่า เงินเดือนที่อาจารย์ให้แม่เดือนละ1,000ก็ตัดได้นี่ครับ เพราะอาหาร3 มื้อ อาจารย์ก็จัดให้ท่านเรียบร้อย เสื้อผ้าก็ซื้อให้ใหม่ตลอด แม่ไม่สบาย อาจารย์ก็พาหมอมาฉีดยาให้ หรือไม่ก็พาไปหาหมอ คุณแม่ของอาจารย์ตาบอดไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นเงินเดือน1,000 บาทนี่ตัดได้นี่ครับ อาจารย์ตอบทันทีว่า ตัดไม่ได้เด็ดขาด 1,000 บาทนี่สำคัญที่สุด เพราะเป็นเงินสำหรับเลี้ยงหัวใจแม่ ผมฟังแล้วสะอึก เงินเลี้ยงหัวใจแม่ พวกเราเคยได้ยินไหมครับ อาจารย์บอกต่อว่า หัวใจต้องการอาหารที่มาหล่อเลี้ยงให้เอิบอิ่ม เบิกบาน เป็นสุข คุณลองนึกดูนะ คนที่ไม่มีเงินอยู่ในตัวเลยนี่เป็นยังไง หัวใจมันแฟบ หัวใจมันเหี่ยวเฉา เหมือนดอกไม้ยามเย็น ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจะรู้ พอเลยวันที่ 25 ไปแล้วนี่ มันเหี่ยวเหี่ยวยังไงชอบกล ไม่มีเงินค่ารถ ค่าอาหาร ซื้อข้าวสาร มันเหี่ยวไปจนถึงสิ้นเดือน แม่อยู่กับเราก็จริง แต่ถ้าแม่ไม่มีเงินอยู่ในมือนี่ หัวใจท่านเหี่ยว พอถึงวันเงินเดือนออก ทุกคนหน้าบานเหมือนดอกไม้ยามเช้า จิตใจสดชื่นเบิกบาน มีความสุข รับเงินเดือนมาใหม่ๆ หน้าใส สั่งกาแฟยังเสียงดังฟังชัด ทุกสิ้นเดือน พอเงินเดือนออก ผมเข้าไปสวัสดีแม่ บอกแม่ว่า วันนี้เงินเดือนออกครับ ผมเอาเงินใส่มือแม่ 1,000 บาท แม่ก็ให้พร แล้วแม่ก็เก็บเงินไว้ใต้หมอนอย่างมีความสุข 1,000 บาท เลี้ยงหัวใจแม่ยังไง วันหนึ่ง น้องของอาจารย์พาภรรยาไปคลอดลูก คุณแม่ก็ซื้อทองให้หลานด้วยเงิน 1,000 บาทที่เก็บสะสมไว้ ท่านกอดหลานสาวสวมสร้อยให้พร้อมกับให้พร พอเด็กคนนี้โตพอพูดได้มีคนถามว่า สร้อยเส้นนี้ใครซื้อให้หนู เด็กก็จะตอบว่า คุณย่าซื้อให้ แล้วก็ชี้มือไปที่คนตาบอด คนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านคือคุณย่า ไม่ใช่พ่อแม่ เพราะเงิน 1,000 บาทนี่ทำให้คนตาบอดดูหน้าเกรงขาม ถ้าคุณแม่ไม่มีเงินจะรับขวัญหลานได้ยังไง เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าพอโตขึ้นมีคนถามเด็กว่า คนแก่นี่เป็นใคร เด็กก็ตอบว่า เป็นยายแก่ตาบอดที่มาอาศัยพ่อแม่ฉันอยู่ คุณเห็นหรือยังว่า เงินเดือน1,000 บาทนี่ทำให้คนแก่ตาบอดมีคุณค่าขึ้นมาได้ วันดีคืนดีแม่ครัวล้างชามเสร็จ คุณแม่ก็บอกให้มานวดขาให้ แม่ครัวหน้ามุ่ย ทำงานเหนื่อยยังต้องมานวดให้คนแก่อีก ก็นั่งขยำขยำไปหน้าคว่ำ แต่พอนวดเสร็จคุณย่าหยิบเงินให้100 บาท แม่ครัวยิ้มหน้าบาน ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณย่า วันรุ่งขึ้น พอล้างจานเสร็จรีบวิ่งมานั่งใกล้ๆวันนี้นวดอีกไหมคะคุณย่า เห็นไหม เงินเดือน 1,000 บาทที่เราให้แม่ของเรามีฤทธิ์ขึ้นมาได้ มีคนมายกมือไหว้ มีคนมาปรนนิบัติ มีคนมานวดให้ ถ้าไม่มีเงินเดือน 1,000 บาทที่เราให้นี่ แม่ของเราจะมีฤทธิ์ได้ยังไง อาจารย์ถามว่า คุณรู้ไหมว่าเงิน 1,000 บาทที่ผมให้คุณแม่นี่ ยังเป็นบันไดไปสวรรค์ของคุณแม่ด้วยนะ อาจารย์เห็นผมทำหน้างงๆก็อธิบายว่า วันหนึ่งกำนันมาที่บ้านอาจารย์ มาหารือว่าจะปรับปรุงห้องน้ำวัดที่ชำรุดทรุดโทรม คุณแม่อาจารย์ได้ยินกวักมือเรียกอาจารย์เข้าไปหา แล้วคุณแม่ก็ยกหมอนขึ้น นับเงินมา 5,000 บาท บอกว่าเอาไปให้กำนันปรับปรุงห้องน้ำเห็นไหมว่าเงินเดือน 1,000 ที่เราให้นั้นเป็นบันไดพาแม่ไปสวรรค์ นี่ถ้าแม่ไม่มีเงินในมือแม่จะได้ทำบุญไหม พอกำนันรับเงินเสร็จก็เดินผ่านไปบ้านถัดไป ลุงแก่ๆบ้านโน้นกำลังเก็บผ้าที่ตากอยู่ที่ราวในบ้าน กำนันก็ตะโกนข้ามรั้ว ทำบุญสร้างส้วมที่วัดไหมลุง ลุงข้างบ้านตอบว่า ลุงไม่มีเงินหรอก ลุงอาศัยลูกสาวเขาอยู่ เดี๋ยวเผื่อลูกสาวเขากลับมาทันจะขอเงินเขาทำบุญด้วยนะ เพราะลูกเขาไม่ได้ให้เงินเดือนลุง ลุงคนนี้เป็นเพียงแค่คนเก็บผ้าของลูกๆลุงคนนี้ไม่มีเงิน เพราะลูกเอามาเลี้ยง เอาไว้คอยเก็บผ้า เป็นยังไงบ้างเห็นอิทธิฤทธิ์ของเงิน1,000 บาท เงินเลี้ยงหัวใจแม่แล้วหรือยัง